แล้วชีวิตการเทรดของคุณจะเปลี่ยนเมื่อคุณใช้ Pro Trader Multi v.11 EA ที่ครบทุกกลยุทธ์
เมื่อคุณดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันทีเลย EA ที่ดีนะครับ เส้น Balance กับเส้น Equity มันจะต้องติดกันแบบนี้นะครับ มันถึงจะสร้าง curve ขึ้นไปได้ เดี๋ยวช่วงท้ายวิดีโอผมจะบอกว่าทำไมเส้นมันจะต้องติดกัน ให้เราเปิด MT5 ขึ้นมาแล้วก็เปิด Tester ขึ้นมา ก็มีหน้าตาอย่างนี้ ถ้าใครหา Tester ไม่เจอก็ไปดูที่ View นะครับ มันจะมี Tester หรือว่ากดคีย์ลัด Control R เดี๋ยวผมกด Control R ให้ดูมันก็จะหายไปนะครับ กด Control R อีกทีนึงมันจะขึ้นมาแบบนี้หน้าตานะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าช่องที่1นะครับให้เลือกเป็น Pro Trader Multi ช่องที่2นะครับให้เลือกเป็น Symbol เป็นทองคำหรือว่า XAU USD ก็ช่องที่3ให้เลือกเป็น Custom Period แล้วก็เลือกวันที่นะครับ วันที่เริ่มต้นจนถึงวัน ที่สิ้นสุดก็คือเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไปตัว ช่องที่ 4 ช่องที่ 4 ไม่ต้องเลือกนะครับ ไปที่ตัวช่องที่ 5 Delay เลยนะครับ ไปตัวช่องที่ Delay อาจจะใส่ก็ได้ Delay ไม่ต้องใส่ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายว่า Delay มันมี ความหมายยังไงนะ มันมีผลอะไรกับการ เทรดด้วย EA แล้วก็ ไปช่องต่อไปนะครับ Modeling นะครับ ให้เลือกเป็น Price Only ช่อง Modeling นะครับที่ให้เลือกเป็น Price Only เพราะว่ามันจะเร็วนะครับ ถ้าไปเลือกเป็น Every tick หรือว่าทุกแท่งเทียนอะไรแบบนี้มันจะ นับตั้งแต่แท่งวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา back test มันจะช้า เนาะ มันจะช้าให้เราเลือกเป็น Open Price นะครับ Open Price Only แบบนี้เลย ช่องต่อไปนะครับ ก็คือ Deposit ก็คือการฝากเงินเติมเงินของเราแหละ ให้ใช้ 1,000 เหรียญ นะครับสกุลเงิน USD แล้วก็ Leverage ก็1ต่อ500 นะ เพราะว่า MT5 มันเลือกได้แค่1ต่อ500แล้วก็ช่องด้านล่างนะครับ Optimization ให้ปิดไว้ Disable แล้วก็ติ๊กถูกหน้าตรงนี้ แล้วก็กด Start เริ่มเลยนะครับ อาจจะเห็นว่า EA มันก็จะรันไปแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ มันจะมีการเปิดออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์ Pro Trader Multi ตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ อาจจะเห็นว่า มันจะมี trailing stop ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ภาพช้าๆนะ มันจะมีการเลื่อน SL นะครับตรงนี้นะ นี่ปุ๊บเนี่ยเลื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดู trailing stop หรือว่าการเลื่อน SL เพื่อล็อกจากภาพก็เป็นการเลื่อน SL หรือว่า stop loss ขึ้นมาล็อกกำไรไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตมุมขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่า total TP นะครับ ซึ่ง ถ้าเราไป take profit เราก็จะได้กำไรเท่านั้นตัวเขียวๆที่กระพริบกระพริบนะครับ EA ตัวนี้เหมาะที่จะ run เป็น long term นะครับสำหรับคู่ทองคำเนาะ run ยาว แต่ว่าถามว่าถ้าเอามา เล่นเป็น day trade ได้ไหม เทรดได้นะครับ แต่ว่าต้องปิดกำไรด้วยมือตัวเองนะครับ ถ้า run เป็น long term มันจะได้กำไร อย่างที่โชว์ให้ดูนะครับ ความสามารถของ EA Pro Trader Multi V11 นี้จะเป็นระบบแบบ Dynamic นะครับ มีการเปิด กรองข่าว นะครับ เปิด spread ถ้า spread สูงแบบ ค่าที่เราตั้งแบบ 50 pip อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ให้ออเดอร์มันเปิด สามารถเปิดได้แล้วก็ มีระบบเทรดสวนเทรน scalping hedging เดี๋ยวผมจะให้ดู ช่วงท้ายวิดีโอนะครับ ว่า ระบบทั้งหมด เป็นยังไง เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ อย่างที่ผมบอกว่า EA ที่ดีนะครับ เส้น equity กับเส้น balance จะต้องไม่แตกออกจากกัน ก็คือมันไม่ห่างกันนะครับ EA ตัวนั้นจะสามารถทำงานในระยะยาวแบบ 2 ปี 3 ปี 5 ปีอะไรเงี้ย มันจะยิ่งกำไรเพิ่มสูงขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมก็จะรันให้ดูนะครับ ตอนนี้ไปเท่าไหร่ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่บวกนะ เห็นไหม แน่นอนว่ามันจะต้องมี draw down ลงมานะครับ วิ่งอยู่ แบบนี้ถ้าเรา run แบบ long term นะปีแรก EA เนี่ยมันจะทำระบบ คำนวณของมันนั่นแหละนะเพราะว่ามันเป็น โปรแกรมทางคณิตศาสตร์นะ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับ ตราบใดที่ equity กับ balance ที่ผมบอกเส้น equity เส้น curve มันไม่แตกออกจากกันนะ EA ยากที่จะพอร์ตแตกนะ run ไปตอนนี้ก็เห็นไหม500มันจะดาวไป400หรือว่า300นะครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่า EA มันจะ ทนสภาวะตลาด นี้ได้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า ไปดูนะครับ การทำ Monte Carlo หรือว่าการจำลองเหตุการณ์ ด้วยค่า EA ที่เรา backtest มาแล้วเนี่ย เราเอาค่าตัวนั้นผมเขียนโปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมาไว้ใช้ไว้ทดสอบ EA เนาะ ว่า สมมติผมรอดาวไปเลยเนี่ย เปิดแรกๆโชคไม่ดีอะไรเงี้ยตลาดไม่เป็นใจติดลบไป 9 สามารถทำให้มันทำกำไรกลับคืนมาก็คือตัว recovery factor นะปกติค่ามาตรฐานมันอยู่ 2 นะแต่ตัวนี้ ค่ามันอยู่ที่ 6.55 นะครับ เดี๋ยวรันไปเรื่อยๆไปดูช่วงท้ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวให้ดูรันมาสักพักหนึ่งก็เนี่ยครับดูค่านะไปที่ 2,000 เหรียญแล้วนะ เดี๋ยวเราไปรันต่อกันนะครับ เดี๋ยวไปรันต่อกัน เห็นไหมระบบการเปิดเราจะดู history ได้นะครับเปิดปิดเปิดปิด อย่างที่รู้ๆกันนะว่าทองคำเนี่ย ตลอดระยะเวลา10 ปีขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าอะไรก็รู้อยู่นะทองคำมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น EA ตัวนี้มันจะเน้นฝั่ง buy มากกว่านะครับ แต่ ใครจะเล่นฝั่ง sell ก็ได้มีระบบให้เปิดเล่นก็ได้นะครับแต่ ผมแนะนำก็คือเล่นฝั่ง buy ในการ run long term นะครับ จะได้กำไรมากกว่าถ้าเล่นฝั่ง sell ต้องเล่นใน day trade เอาปิดมืออะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าจะเอาไป run บน VPS เปิด buy เลยนะครับ buy only นะครับ ก็คือ ค่า default ที่ผมเซตไว้ในระบบเห็นไหมจะ ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณเท่าไหร่ละ 3,000 แล้วนะ 1,000 เหรียญ กำไร 2,000 แล้วใช่ไหม ดูนะครับ มันก็จะมีการ cut loss ด้วยนะครับ cut loss จาก equity เวลา equity ขึ้นสูงปั๊บ ผมก็เซตค่า default ไว้ cut loss 20% จาก peak equity นะครับก็คือถ้ามันลงมาต่ำเราจะให้มัน cut ทิ้งก่อนแล้วรอเปิดใหม่อะไรแบบนี้ อันนี้คือระบบ เพิ่มเข้ามาแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ มันสามารถอะไรครับ EA ตัวนี้ คุณสามารถตั้ง ให้ EA หยุดทำงานได้ ตามระยะเวลาปีหรือว่า คุณจะตั้งเป็น equity สูงสุดที่เท่าไหร่ balance นะมี balance ที่เท่าไหร่ที่คุณพอใจสมมติ 1,000 คุณจะเอากำไร 1,000 คุณตั้ง max equity 2,000 หรือว่า max balance 2,000 พอไปแตะ ถึงปั๊บ EA ระบบมันก็จะ ปิดระบบทั้งหมดนะครับไม่เทรด ออเดอร์ที่ pending ไว้ก็จะปิดทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดูกำไรนะครับมันมีระบบ อะไรบ้างที่เปิดนะครับ เราก็จะเห็นระบบอยู่ด้านหลังตรงคอมเมนต์นะเมื่อกี้ ไป 4,000 แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรา run ไปต่อใช่ไหม เห็นไหมยอดก็มา 4,000 ละ เห็นไหมครับมันจะมี grid buy stop มี bull power buy นะครับ เห็นไหมข้างหลังจะคอมเมนต์ไว้ให้ มันจะกำไรแล้วก็มี trailing stop มาล็อกกำไรเห็นไหมกำไรเป็นร้อยเลยเมื่อกี้มันอาจจะเร็วหน่อย back test นะครับ ทีนี้เรา เรื่อง lot size นะครับผมจะเป็น ปรับขึ้นมาเป็น dynamic lot แล้วก็ เวลา เราได้กำไรเท่าไหร่ นอกจาก dynamic lot แล้วมันจะเพิ่ม lot size ตามเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่เราได้ ขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้ มีกำไรมากขึ้นนะเห็นไหม bull นะ bull power buy นะครับข้างหลังเห็นไหมมันมีเขียนบอกนะครับว่า buy จากระบบตัวไหน เปิดคำสั่งจากระบบตัวไหนนะครับด้านหลังตรงนี้ต้องคอมเมนต์นะ เดี๋ยว ช่วงท้ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะให้ดู การตั้งค่านะการตั้งค่ารวมๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ดู เห็นว่าตอนนี้ ยอด balance มันขึ้นไป 7,000 ใช่ไหมแล้วก็เด้งมา เหลือ 6,900 ใช่ไหม ทีเนี้ย ไอ้ตรงที่ใครพอใจ ตรงไหนอ่ะที่ผมบอกให้ set max equity นะครับ เห็นไหม max equity หรือ max balance ถ้าคุณเซต 6,000 ระบบมันจะปิดไปตั้งแต่ 6,000 เหรียญแล้วนะครับ มันแล้วแต่ว่าเราจะไปเซตไหมนะครับถ้าใครอยาก run แบบ 2 ปี 3 ปีอะไรเหมือนที่ตัว backtest นะ backtest ทำให้ดู 3 ปีนะครับ ปกติแล้วเขาจะแค่ 2 ปีแค่นั้นนะครับเพราะว่า มากกว่า 3 ปีแล้วมันก็ ราคามันนานแล้วเนาะ อันนี้ให้ดู 3 ปีก็พอนะครับ เห็นไหมมันจะมีระบบ Bull Buy Power อะไรตรงนี้ ตรงนี้นะครับค่า default ที่ผมเปิดรันให้ดูนี้ผมจะใช้เป็น martingale ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ martingale แบบตลอดนะเราจะจำกัด lot size ไว้นะครับ ค่า default สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลย แต่ตรงนี้ผมตั้ง เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง risk นะครับ ก็คืออยู่ที่ 2% นะ ถ้าจะลดความเสี่ยงหน่อยก็ลงมาที่ 1% ไปยอด 7,000 ทีนี้มันก็จบละมาถึงปัจจุบันนะ ก็จบละ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีอยู่ 7,000 กว่าๆแสดงว่ากำไรเท่าไหร่ครับ 6,000 นะครับ เนาะ 6,000 เอากลมๆ 6,000 เดี๋ยว เราไปดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า เบื้องการตั้งค่าเลยนะครับ มีอะไรบ้าง คุณจะเห็นว่าเห็นไหม มันมีการเปิดปุ๊บกำไรนิดนึงมันดรอดาวก็จริงนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าเส้น equity กับ balance มันไม่ห่างกัน เพราะว่าเรามีระบบ cut loss มี trailing stop นะ แล้วก็มีการ เปิด ออเดอร์แก้ไม้ ในระบบต่างๆ เช่น Bull Power นะ Bull Power Buy นะ มี Grid Buy Grid Sell Grid Buy Stop อันนี้ในฝั่ง Buy นะ